ครับผมงานสำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน Opening Flagship Store ของทางคาซาเต้นะครับผมก็โดยช็อปเนี่ยก็จะอยู่ที่ชั้น
อ่า
5 ของทาง Central World นะครับผมก็สำหรับแบรนด์คาซาเต้นะครับผมก็ตามชื่อคาซาครับแปลว่าบ้านอาเต้แปลว่าศิลปะมารวมกันก็เป็นศิลปะที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองครับผมโดยดีไซน์ของทางคาซาเต้เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่ดีไซน์ที่สามารถ
อ่า อ่า
built in เข้าไปในบ้านได้เลยครับผม
อ่า
ซึ่งเหมาะกับเราในช่วงนี้ด้วย
ถูกต้องด้วยครับผมเพราะว่าช่วงนี้ผมกำลังสร้างบ้านอยู่
เออ
ครับ
แล้วว่าจะได้มาดูเป็น inspiration ได้ยังไงบ้าง
ก็ตอนที่ดูไว้นะครับผมก็จะมีแอร์ที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยดีมากๆ
อ่า
สวยมากๆ และที่สำคัญก็คือมันสามารถ เขาเรียกว่าบิวเข้าไปในผนังในกำแพงได้เลยด้วย
ได้เลย
และที่สำคัญก็คือเขามีฟังก์ชันที่หลากหลายมากในการฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ซึ่งมันเหมาะกับ งานของเรามากๆ เพราะเราต้องออกไปเจอผู้คนเจออะไรพวกนี้อาจจะทำให้มีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้ก็จะมีตัวแอร์ของทางคาสเตนแหละครับคอยช่วย
คือเหมาะกับคนเมืองแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันได้
ถูกต้องใช่ครับ
เพราะเราเป็นสายนอนด้วย
ใช่ครับผมแอร์นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในการใช้ชีวิตประจำวันของผมครับ
อ่า
อ่ะฝากถึงคนที่แบบว่าอยากหาตัวเลือกในการมาช่วยทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นหน่อย
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าเครื่องครัวดีๆนะครับผมก็ขอแนะนำคาซาเต้ไว้เลยนะครับเพราะว่าตัวของคาซาเต้เนี่ยนอกจากราคาจะไม่แพงนะเขายังเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกด้วย และนอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์ยังสวยมากๆ แล้วก็ยังเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตได้หลากหลายใน ใช้ชีวิตที่หลากหลาย ในปัจจุบันด้วยครับผมนะครับ
อย่างกลัฟเองก็เป็น Friend of Casarte ด้วย
ใช่ครับผม
อ่ะหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับ
เราทำหน้าที่อะไร
ตำแหน่งนี้
อ๋อตำแหน่งนี้
บ้างคะ
ออฟขยับมือหน่อยออฟ
ก็จริงๆมันก็ feel คล้ายๆพรีเซนเตอร์นั่นแหละครับผมนั่นแหละครับแต่ว่าของผมเนี่ยจะ
อ่า
กับตัวเครื่องปรับอากาศค่อนข้างเยอะครับผมเพราะว่าอันนี้บอกได้ไหมครับว่า
ได้
เราก็เซ็นแค่แอร์
เออ
อ่ะแอร์มันดียังไงคะตัวนี้คะลูก
ตอนนี้มันดียังไง
อะไรนะ
แอร์ตัวนี้
ตัวนี้นะผมก็คือสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการเลยครับผมและตัว มันต้องเห็นภาพครับข้างหลังตรงนู้นนะครับผมตัวหน้าปัดหน้าจอเขาจะเป็นดิจิตอลและที่สำคัญก็คือไอตัวฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกนี่ก็คือมันจะสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อโรคและที่สำคัญก็คือสามารถเย็นทั่วถึงได้ทั่วห้องอีกด้วย
ค่ะ
สั่งการได้ยังไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
สั่งการได้ง่ายๆ
สามารถสั่งผ่านเขาเรียกว่าสมาร์ทโฟนครับผมเป็น iOS หรือว่าระบบ Android ก็ได้ครับผม
โอเคค่
เออ
เอาฝากค่ะ
ะอ่ะ
โอเคครับ
อ่ะฝากแล้ว
ฝากหน่อยฟังหน่อยครับ
อ่ะฝากไปแล้ว
เอา
อ่ะ
ฝากไปแล้วอ่ะเก็บกระเป๋าไปถึงไหน
ฝากแล้วอ่ะ
การเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวความ
แล้วเราจะบินแล้ว
อ๋อ
พร้อมความพร้อม
หรือยัง
ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
เออ
ตอนนี้ก็เอาเตรียมตัวสำหรับโชว์หรือว่าสำหรับการเดินทางดีครับ
สำหรับโชว์ก่อน
โชว์สิ
อ่ะโชว์ก่อนโชว์
เราเตรียมอะไรไปบ้าง
สำหรับโชว์ตอนนี้ก็คือก็จะมีเพลงที่ทางพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขา request มาว่าอยากจะฟัง
เป็นเพลงไทย
อ่า
เป็นเพลงไทยด้วยแล้วก็มีเพลงญี่ปุ่นด้วย
อ่
แล้วเพลงญี่ปุ่นเราทำ
ครับผม
า
ไงครับเพลงญี่ปุ่นเราเตรียมตัวยังไงครับ
อะไรนะครับ เพลงญี่ปุ่นที่ยากเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของภาษาในการออกเสียงของเขาเพราะว่าพอเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีแบบ เหมือน
accent ของเขา
accent เล็กๆที่เหมือนกับว่าเขาไม่ เขาออกเสียงแต่ว่าเราคนฟังแบบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องไปศึกษาซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยจะมีเยอะมากครับผม
ตอนนี้
แล้วจริงๆมันต้องร้องยังไงหรือว่ามันต้องฝึกซ้อมยังไง
ก็ฝึกตามเขาเลยครับ
ก็เป็นคาราโอเกะ
ถ้าเข้าแล้วเหรอ
เป็นคาราโอเกะ
ใช่ครับแล้วก็มีแบบส่งให้พี่ที่แบบเขาพอจะรู้ภาษาญี่ปุ่นช่วยเช็คดูด้วยว่า
ฟังได้ไหม
เราเนี่ยออกเสียงถูกต้องไหมหรือว่าออกเสียงเพี้ยนไปขนาดไหนอะไร
อันนี้คือสิ่งที่หนักใจ
ใช่ครับเพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยไงครับ
เตรียมไปกี่เพลงอะ
ประมาณ
หมื่นเพลง
10ครับประมาณ10
โอ้โห 10เพลงนี่คือ้รวมทั้งเพลงไทยเพลงญี่ปุ่น
โอ
ถูกต้องครับผม
คอนเสิร์ตกี่
และเพลงไทยที่เขา request มาคือเพลง
บอกได้ไหมครับ
ไม่ได้เก็บไว้เก็บไว้ให้เขา
ได้
เก็บไว้ก่อนเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ไว้ก่อนแล้วกันครับผมแต่ว่าเป็นเพลงที่พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนชื่นชอบ
จริงๆเขาน่าจะส่งมาหลายเพลงที่เขาอยากฟังแต่เราเลือกจากอะไร
ใช่ครับ เลือกจากเป็นเพลงที่คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงด้วยครับผมเพราะว่ามันเป็นเพลงที่คนรอตั้งหน้าตั้งตารอกัน
เออ
อย่าพูดครับ
จริงๆโชว์มันกี่ชั่วโมงอ่ะ
วางไว้
ประมาณ2ชั่วโมงถึงไหมราวๆนั้น2
2 ชั่วโมง
แล้วถ้ามีเพลง10เพลงแล้ว
ชั่วโมงครับ
part อื่นอ่ะแสดงว่าต้องมี part อื่นมาเยอะมาก
มีเกมมีอะไร
ก็จะมีพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนแฟนมีตทั่วไปเลยครับ
เอาจริงตื่นเต้นมาที่แบบน่าจะเป็นครั้งแรกของกลัฟกับการไปเจอแบบพี่ๆ inter fan อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมแต่ว่า ผมแอบได้ยินมาว่าพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นจะเป็นสไตล์แบบเรียบร้อย
เออใช่เขาจะนั่งนิ่งๆเขาจะนั่ง
นิ่ง
ใช่ครับผมซึ่งพี่เขาก็แอบกระซิบมาว่าไม่ต้องตกใจนะถ้าเกิดสมมุติแบบไปถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วพอไปโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพี่ๆเขาจะโบกมือแค่นี้
นิ่งๆเขาจะแค่นี้
ๆ
อะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ต้องเฟลหรือไม่ต้องแป้วอะไรไปนะแต่พี่ๆเขาเป็นอย่างนี้กันแล้วก็
เออ
แล้วจริงๆกลัฟต้องเตรียมตัวไงเพราะเป็นคนพูดน้อยไม่ได้พูดแบบว่าพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยมันกลัวมันจะเงียบไหมหรือว่ายังไง
กลัวเงียบไหมเราก็พยายามแหละครับเราก็จะพยายาม entertain พี่ๆทุกๆคนแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ไปเยี่ยมพี่ๆแฟนคลับเขาบ่อยๆด้วยไปครั้งนี้เนี่ยเราก็อยากจะมอบความสุขอะไรต่างๆให้พี่เขาครับ
จริงๆอยากจะบอกเขาล่วงหน้าไหมว่าพี่ขยับตัวได้มากกว่าไม่ต้องโบกมือก็ได้อะไรเงี้ย
เอาจริงอยากบอกแต่
วัฒนธรรมเขา
แจ้งให้ทราบ
ผมก็เข้าใจว่ามันเป็น
สถานการณ์
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของเขาแล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ญี่ปุ่นในตอนนี้ด้วยมันก็อาจจะต้อง safe นิดนึงเข้าใจครับ
อ่า แล้วแพ็คกระเป๋าถึงไหนแล้วครับ
แพ็คกระเป๋ายังไม่ได้จัดเลย
เตรียมไปกี่ชุดเตรียมไปกี่ชุด
ไปกี่วันเอง
ผมจะเป็นสายที่แบบชอบจัดก่อนไป
อ่า
ก็คือพรุ่งนี้บินก็คือคืนนี้เลย
อะไร ใช่ครับเพราะว่าเราจะได้แบบเช็คทั้งหมดทีเดียวเลยว่าเราเอาอะไรยัดไปหมดหรือยังเดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติเราใส่วันนี้แล้วพอวันจะไปเราก็ต้องมานั่งเช็คอีกว่าเอ๊ะลืมอะไรครบอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครบหรือยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
ยัง
สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย
อาสา
เอาไปได้ครับ
เอาอาสาไปด้วยอาสากระเป๋าไปด้วย
เอาไปได้ครับ <laughs> เอาเป็น พาสปอร์ตครับ
อ่า
เออง่ายสุด
ก็งานนี้เราเตรียมไปกี่ชุดอ่ะจริงๆแล้ว
หมายถึงที่โชว์หรือว่า
ที่โชว์
อ๋อที่โชว์ใช่ไหมที่โชว์ก็น่าจะประมาณ5ชุดประมาณราวๆนั้น 5ชุด
พี่บอกกลัฟตื่นเต้นจริงนะเนี่ย
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ดูแบบว่าดูไม่รู้จะต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ใช่เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของเราด้วยที่แบบได้มีโอกาสไปแฟนมีตหาพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นครับ
แอบไปสืบไหมคะว่าเขาเตรียมโปรเจกต์อะไรไว้เซอร์ไพรส์เรา
มีครับมีอันนี้แอบส่องทวิตเห็นบ่อยมากครับผม
อ๋อ ไม่จะไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิ
ส่องเห็นเต็มทวิตเลยครับ
แสดงว่าเราก็ต้องตามไปเก็บโปรเจกต์ที่เขาแต่ละที่ด้วย
ก็ถ้ามีโอกาสหรือว่าเป็นทางที่เราจะต้องผ่านพอดีก็อาจจะแวะไปครับ
ครับรู้สึกไงว่าตั้งแต่พอเรามีชื่อเสียงตั้งแต่พอโควิดมันมาชื่อเสียงเราก็อยู่ในโควิดแล้วพอวันนี้มันได้ไปอย่างเงี้ย เขายังติดตามเรามันดีใจแค่ไหน
มัน มันอยู่ในโควิดก็ดีใจแล้วกันครับผมเพราะว่า อย่างที่ทุกคนทราบว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ ไม่มีใครได้ออกไปหาพี่ๆ inter fan อยู่แล้ว แล้วแต่พี่ๆแฟนคลับหลาย ๆ คนเนี่ยซึ่ง หลาย ๆ คนเขายังไม่มีโอกาสได้เจอเราเลย แต่ว่าเขาก็แบบ รักเราแล้วแบบคอย support คอยทุก ๆ อย่างคอยช่วยปั่นเทรนด์ไม่มีโอกาสได้มาดูก็ดูผ่านไลฟ์คอยติดตามทุก ๆ อย่าง เราก็อยากจะกลับไปมอบความสุขให้เขานั่นแหละครับ
อย่างพอมันมี meeting เนี้ยแล้วมีประเทศอื่นที่เขา
ตอบแทนเป็นการตอบแทน
request มาไหมว่าอยากเห็นตัวเราเป็น
ตอนนี้ห้า
มีครับตอนนี้ก็ พูดได้ไหมครับ พูดได้แล้วนะครับ
พูดได้อีกสี่ที่
ได้ไม่ว่าปากอ่ะ
โอเค ได้ครับผมก็หลังจากนี้หลังจาก
ต่อไป
ญี่ปุ่นกลับมาแล้วก็จะไปที่เวียดนามต่อครับผมหลังจากเวียดนามเราก็จะมีเกาหลี
เวียดนามก็เกาหลี
แล้วก็มีฟิลิปปินส์ด้วย
อ่าแล้วก็สิ้นปีที่ไทย
อืม ใช่ครับ ที่ไทยก็ มี
สิ้นปี
อะไรครับใช่ครับ
โอเคนะ
เออโอเคนะเทวพรหม
อ่ะเปิดกล้องแล้วเปิดกล้องแล้วใช่ไหม
ไปถึงไหนแล้วที่ว่าพรม
ใช่ครับผมดวงใจเทวพรหมใช่ไหมครับ
เป็นไงครับ
ก็แอบยากครับ แอบยากแอบยาก
ยากตรงไหน
ยากตรงด้วยความที่เป็นพีเรียดด้วยครับผมจริงๆมันก็ไม่ได้พีเรียดจ๋าขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยคำพูดของคนในยุคนั้นกับในยุคนี้มัน
อ๋อ
สมัย
ก็จะแตกต่างกันครับผมมันก็จะมีหลาย
ต่างกัน
ๆ ประโยคที่อาจจะไม่ค่อยเข้าปากเราก็ต้องพยายามฝึกให้มันเข้าปาก
ต้องฝึกเวลาอยู่บ้านไหมว่า
ใช่ครับเราต้องท่องบ่อยๆครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีดัดแปลงได้นิดหน่อยแหละครับผมนั่นแหละครับ
แต่หน้าของเราดูเป็นพีเรียดคิวบอยมากเลยนะ
อ๋อ
เออ
เป็นแบบ พีเรียดโอป้าอย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ฉายาใหม่
จริงๆมันยากกับการที่หาแบบว่าชุด costume อะไรมาเพราะว่าดูหน้าเราก็แบบกะลาขนาดนี้
แต่จริงๆ costume ที่ผมใส่เนี่ยผมเคยเห็น costume แบบนี้นะเพราะว่าพ่อผมแต่ก่อนก็แต่งตัวแบบนี้เลย
อ่า
จะเป็นแบบเสื้อเชิ้ตโคร่งๆหรือว่าแล้วก็เป็นแบบกางเกงแบบขากระบอกใหญ่ๆเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ๆนิดนึงซึ่งเห็นก็พอเราแต่งออกมาก็เออเหมือนพ่อเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขึ้นภาพ <laughs> นึกภาพพ่อตอนวัยรุ่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่พ่อทำงานประจำอยู่พ่อเขาก็แต่งตัวแบบนี้เลยใช่ครับ
มี costume ไปยืมชุดพ่อบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อยัง
แสดงว่าตอนนี้ก็คือมีเรื่องเดียวที่จะต้องถ่าย
ไป
ใช่ครับตอนนี้ก็เหลือแค่ดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวครับ
เหลืออยู่เยอะไม่กี่คิวกับ
ถามว่าถ่ายไป
ได้กี่คิวดี
กี่คิวถ่ายไปกี่คิว
ได้กี่คิว
กว่า
ดีกว่า
ดีกว่าครับผมก็
หนึ่ง
ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 2-3 คิวเองครับผม
ก็แสดงว่า
จริงๆมันต้องใช้เวลานานไหมเพราะว่ามันต้องถ่ายพร้อมกัน5เรื่อง
ก็อีกยาวยาว นานนะครับผมว่านาน
ทีเป็นปีแน่ๆ
นานมากเพราะว่า
เขาต้องไปแจมเรื่องอื่นด้วย
ใช่ครับแล้วด้วยเรื่องคิวอะไรด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันอาจจะต้องเคลียร์กันค่อนข้างนานนิดหนึ่งครับผม
เป็นได้ไปแจมครบทุกเรื่องอย่างของตอนอื่นๆ
ตอนนี้มีเรื่องเหลือเรื่องของพี่ก้าวมั้งครับ ที่ยังไม่ได้ไปพรชีวันที่ยังไม่ได้ไปครับผมส่วนเรื่องอื่นเรามีโอกาสได้ไปแจมมาหมดแล้วครับ
ชีวัน พรชีวัน แต่พรชีวันก็ไปถ่ายต่างประเทศ
ใช่อยากไปมากครับผมเอาจริงๆน่าจะแบบภูทะเนศตามไปที่สวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออ ก็เดี๋ยวแต่ยังไงก็ฝากละออจันทร์ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็ขอฝากละออจันทร์ด้วยนะครับผมก็สนุกแน่นอนครับผมก็จะเป็นแนวแบบ โรแมนติกแฟนตาซีละกัน แล้วก็จะมีcomedy มีดราม่าสอดไส้เล็กๆน้อยๆครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ๋อสดแรก
สอดแทรกสอดไส้
เฮ้ย
พูดเป็นขนมแล้ว
โอเคนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณครับ
อินเสิร์ตหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ